เครื่องเขาเขาเห็นเขาเจ้าเอามาโพสต์เห็นบ่ใต้อันที่มัน
การว่ายน้ำต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะ
มาโฆษณาที่ว่าอั่น
อ๋อว่ายน้ำได้ค่ะ
เปลี่ยนเบอร์อิหยังน่ะผู้ใดก็มาอั่นเว้าเรื่อง
จะเป็น
ค่ะ
ของสีแดงนะ
โทรศัพท์คือเขาเลยคือมาเม้น
อ่ะ
ค่ะ
เรา
เขาแฮ่งพิมพ์บ่ม่วนส่ำเขาซ้ำ
แต่งตัวหา
ค่ะ
แต่งตัวว่ายน้ำเลย
สัตว์เอ้ย มันพิมพ์มามัน
ค่ะ
ค่ะ
แจ้งมัน เม้นมากกับกู
หนูจะรีวิวว่ายน้ำยังไงนะคะ
สัตว์เอ้ยกูเติมเงินตั้งพันมันได้เครื่อง
นะคะ
ห้าจี โอน สี่จี เครื่องอันห้านิ้ว
ว่ายน้ำได้แล้วค่ะ
นะคะ
แต่ว่าเติมพันหนึ่งบักใหญ่ของเขาห้าร้อย
ว่ายน้ำได้แล้วนะคะ
เรา
มันก็เลยแม่งมึงเอ้ย
ลองลิเก่ง
อะไรคะ
กูเสียดายเงินพันกูเสียดายค่าอย่างมันก็บอกคือเขาเลย
นะคะ
โคตรช้า ร้อนก็ร้อน เขาก็เลยไปเม่นข้างล่างมันเหมือนกันเลยค่ะ
นะคะว่ายน้ำได้ยังคะ
ที่เพิ่นน่ะมันก็บ่มา เว้าข้อมูลให้เรา
อืมว่ายน้ำได้เหรอคะ เราจะว่ายน้ำไปไหนคะ โอ้ว่ายไปอีกแล้วว่ายไปอีกแล้วโอ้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  ไปอีกแล้วค่ะว่ายน้ำไปอีกแล้วค่ะ ว่ายน้ำไปอีกแล้วค่ะว่ายน้ำกลับมาแล้วค่ะ ว่ายน้ำกลับมาขึ้นฝั่งแล้วค่ะ
โอ้นี่ไงโทรศัพท์
ว่ายน้ำเสร็จแล้วยังคะ
ว่ายน้ำอีกเลย
อืม
นี่รุ่นนี่ที่มันเอามาแจกคนใหม่ๆนี่มันมันก็เฮ็ดดีอยู่
เมื่อกี้ไก่เรียกว่าว่ายมาดีแล้ว
หลังๆมามันก็จั่งเฮ็ดบ่ดี อันนี้ก็ยังถือว่าโอเคอยู่บ่ช้าปานนั้น
นี่ว่ายน้ำค่ะ
หนูจะมารีวิวว่ายน้ำค่ะ
ว่ายน้ำเบาขี อยากดูก่อนนะ
ค่ะ แต่งตัวเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ มารีวิวว่ายน้ำเลยค่ะ
มาว่ายน้ำ
ค่ะ หนูจะรีวิวว่ายน้ำยังไงคะ
ว่ายน้ำแบบนี้ค่ะ
อืม ต้องไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ นี่แบบนี้ใช่ไหมคะว่ายน้ำ ค่ะ แล้วทำยังไงต่อคะ
ทำแบบนี้ค่ะ
แบบไหนคะ
แบบนี้ค่ะ
ทำแบบนี้เหรอคะ เสร็จแล้วเหรอคะ
แล้วเดี๋ยวว่ายน้ำอีกค่ะ
ว่ายน้ำอีกเหรอคะ
จะมาวิ่งวิ่ง